บอร์ด PID Position Control นะครับ ตัวนี้ใช้ร่วมกับตัว DC Servo Motor ก็คือมอเตอร์ที่มี encoder ติดอยู่ที่ตูดนะครับ ตัวนี้ ซึ่ง encoder นะฮะก็จะต่อเข้าที่จุดนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะต่อเข้าที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยงต่อเข้าที่จุดนี้ 12 โวลต์ <coughs> เสียบสาย USB ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วมาดูการทำงาน ที่ซอฟต์แวร์นะฮะ อันนี้จะเป็นค่า KP KI KD ที่ใช้สำหรับการจูน ตอนนี้ที่จูนไปแล้วก็จะเป็น 4 0.15 และ 0.08 นะครับ อันนี้คือจูนเอาแบบ trial and error นะครับ ก็คือลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะฮะ ซึ่งมันมีวิธีการหาคำนวณหาค่าเกณฑ์ที่ตามตำรานะครับ ซึ่งจะดีกว่าตรงนี้ ตอนนี้ที่ตำแหน่งก็จะเป็นที่ 0 องศานะครับ เป็น 1 รอบจะเป็น 360 องศาครับตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่เซตไว้ที่ 0 องศานะครับ แล้วก็อ่านค่าตำแหน่งจริงอยู่ที่ 1.3 นะครับ Error อยู่ที่ลบ 1.3 นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวนี้ไปสัก 200 องศานะฮะนะฮะตัวตำแหน่งที่อ่านได้จากมอเตอร์ก็จะ track อยู่ประมาณ 200 องศานะครับ ซึ่ง Error ตรงนี้เราสามารถปรับเกณฑ์ตรงนี้ได้นะฮะ แต่ในที่นี้ผมพอแค่นี้ <coughs> เราอยากจะให้มันเข้าเร็วเข้าไม่เร็ว Error น้อยกว่านี้ให้ลองปรับจูนเกณฑ์ตัวนี้ดูนะฮะ เปลี่ยนไปสัก 500 แล้วกด Send Data ครับ ลองกลับมาที่ 0 นะครับไปสัก 360 ครับจะมาประมาณนี้นะฮะ